สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการใครใครเข้าครัวนะครับ วันนี้ผมเชฟนัทนะครับ มานำเสนอเมนูพาสต้าสลัดนะครับผมตัวพาสต้าเนี่ยผมจะใช้เป็น Ravioli นะครับผมเป็นเกี๊ยวของทางอิตาลีนะครับ สอดไส้ตรงกลางด้วยพวกเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็นกุ้งกับทูน่านะครับ ส่วนแผ่นแป้งเนี่ยผมไม่ได้ใช้แผ่นแป้งเป็นพาสต้านะครับ แต่จะใช้เป็นแผ่นเกี๊ยวมาแทนนะครับ สามารถหาซื้อได้ทั่วๆไปนะครับผมสำหรับขั้นตอนการทำหรือส่วนผสมเนี่ยสามารถติดตามได้เลยแล้วกันนะครับ สำหรับเมนูพาสต้าสลัดนะครับ เริ่มจาก สลัดใบนะครับผม เนื้อกุ้งสับ แผ่นเกี๊ยว อันนี้ผมใช้แทนแผ่นพาสต้าแบบยุโรปนะครับ หาซื้อได้ตาม ตลาดทั่วไปนะครับ หอมหัวใหญ่ แครอทฝอย น้ำสลัดครีม ปลาทูน่ากระป๋องนะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นแบบแช่น้ำเกลือนะครับ ตัวนี้จะมีความเค็มอยู่แล้วนะครับ มะเขือเทศเชอรี่ ไข่กุ้ง กระเทียม สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามได้เว็บไซต์ ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ผมจะผสมส่วนผสมกันนะครับ เป็นไส้นะครับ ตัวนี้จะมีกุ้งสับนะครับ บดละเอียดครับผม แล้วก็ตัว ตัวนี้นะครับ เป็น ทูน่านะครับ ปลาทูน่ากระป๋องเนี่ยนะครับ ผสมเข้ากัน แล้วก็จะมีกระเทียมนิดหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้ เพื่อให้มีกลิ่นหอมๆของกระเทียมนะครับ เราก็จะผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วก็จะทำเป็นไส้เกี๊ยวนะครับ ตัวนี้จะไม่ปรุงรสนะครับ เพราะว่าเรามีทูน่านะครับ ทูน่าเนี่ย มันเป็นทูน่าแช่ในน้ำเกลือนะครับ ก็จะมีรสชาติเค็มอยู่แล้วนะครับ ก็จะไม่ ไม่ได้ปรุงเกลือเข้าไปเพิ่มนะครับ โอเค พอเข้ากันได้ที่ประมาณนี้นะครับ แล้วเรามาห่อกันนะครับ เราก็จะใช้แผ่นเกี๊ยวนะครับ ตักไส้มานะครับ ห่อนะครับ ก็จะใช้เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยครับ แล้วก็จะใช้ตัว ตัวเนื้อนี้ติดตรงปลายนิดนึงนะครับ เพื่อให้เขาเหนียวๆ หรือจะใช้เป็นไข่ก็ได้นะครับ ไข่แดงก็ได้นะครับ แล้วก็ พับเข้าหากัน เป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาห่อกันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปต้มอีกทีแล้วกันนะครับ โอเคครับ พอน้ำเดือดนะครับ เดี๋ยวเราทำที่ทำไว้เอาไปลวกนะครับ ก็เอาให้สุกนะครับผม แล้วค่อยๆใส่ไป เดี๋ยวเรารอสักพักนะครับ รอเกี๊ยวเขาสุกนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาทำต่อแล้วกันนะครับ โอเค เมื่อกี้เราลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราอันนี้มาผัดนิดหน่อยนะครับ ก็ใส่น้ำมันมะกอกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เป็นกระเทียมนะครับ ก็จะใส่เกี๊ยว ที่เราใช้ไปตรงนั้นนะครับ Ravioli นะครับ น้ำมันแบบนิดอีกนิดก็ได้นะครับ ก็จะให้ให้ให้เขา มีสีแล้วก็กลิ่นหอมของน้ำมันมะกอกหน่อยนะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นผักสลัดนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกตามใจชอบได้เลยนะครับ ใครชอบผักสลัดแบบไหน สามารถเลือกได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นแครอทนะครับ แล้วก็หอมหัวใหญ่นะครับ อันนี้ผมซอยไว้แล้วนะครับ แล้วก็มะเขือเทศราชินีหรือมะเขือเทศ tomato นะครับ tomato cherry นะครับ ก็จะมีสีเหลือง สีแดงนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปเราเป็นเกี๊ยวของเรานะครับ ที่ทำไว้เมื่อกี้นะครับ หรือ Ravioli นะครับ อันนี้ก็ย่าง ย่างให้กรอบๆนิดนึงนะครับ ของทางอิตาลีเนี่ยจะใช้เป็นแป้งซาโมลิน่านะครับแป้งพาสต้านะครับแต่เนี่ยผม หาซื้อค่อนข้างยากก็อาจจะใช้เป็นแผ่นเกี๊ยวที่ผมดัดแปลงสูตรมานะครับให้เหมาะกับผู้ชมทางบ้านนะครับ จากนั้นเราก็ราดด้วยน้ำสลัดครีมนะครับหรือตามใจชอบก็ได้ครับ เสร็จแล้วครับแล้วก็ใส่ไข่กุ้งนะครับ ให้สีสันแล้วก็รสชาติด้วยนะครับ เสร็จแล้วครับ พาสต้าสลัดนะครับผมสำหรับอัตราส่วนเนี่ยสามารถติดตามได้เว็บไซต์ ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี ครับวันนี้เชฟนัทก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ